เอาล่ะ ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาอยู่กันในละครสั้นที่มีชื่อเรื่องว่า การโดนบูลลี่ในโรงเรียน ถ้าพร้อมจะไปฟังเรื่องราว การบูลลี่กันในโรงเรียนแล้ว ก็เตรียมตัวกันไปเลย นี่โอม เธอตื่นได้แล้ว โอมี่ ตื่นได้แล้ว มันจะสายแล้วนะลูก ตื่นได้แล้ว โอมี่ ตื่นได้แล้ว ครับแม่ 10 นาทีผ่านไป นี่ โอมี่ แม่อยากให้ลูกมีเพื่อนใหม่นะ ขอให้สนุกกับการไปโรงเรียนใหม่ล่ะ โอเคนะ โอมี่ ครับแม่ ผมไปโรงเรียนแล้วนะ จ้ะ บ๊ายบายนะลูก สวัสดีครับ ครับ ฮ่ายวันนี้ได้ไปโรงเรียนใหม่ด้วย จะมีเพื่อนหรือเปล่านะ แต่โรงเรียนใหม่เขาให้เดินไปนะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้มันก็8 โมงแล้วจะ9 โมงอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห เดินอีกประมาณล้านชาติกว่าจะถึงโรงเรียนแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย นี่คือโรงเรียนใหม่สินะ ไปเข้าเรียนดีกว่า นี่ นี่ นี่ยายแอนนาเอาเงินมาให้ฉันสัก500 บาทได้ไหมต้องมีเงินมาให้ฉันไหม เมื่อวานเธอสัญญากับฉันแล้วนี่ว่าจะเอาเงิน500 บาทมาให้ฉัน ไหนล่ะ เอามาสิ เอามา ตายแล้ว ฉันลืมเอาเงิน500 บาทมาให้เธอ ฉันโดนแน่ รีบหนีเข้าห้องกันดีกว่า นี่แอนนาจะไปไหนอะตายแน่แล้วเฮ้ย นั่นเธอทำอะไรของเธอน่ะ นี่เธอไถเงินเหรอเนี่ย น่าเหลือเชื่อ ในโรงเรียนนี้มีการไถเงินกันด้วย โอ้ย ปวดหัวเลยฉัน <sighs> นี่เธอหยุดไถเงินคนอื่นได้แล้วนะ เธอรู้ไหม ฮะ ไถเงินชาวบ้านไปเรื่อย นายกล้ามากเลยนะที่กล้าเถียงฉันน่ะ งั้นฉันขอไถเงินนายเป็นคนต่อไปเลยละกัน รู้สึกสะใจจริงๆเลย นายรู้ไหมเนี่ยว่าฉันคือใครอ่ะ ไม่รู้สินายเด็กใหม่นะสิ โอ๊ย ฉันไม่รู้หรอกว่าเธอคือใครแต่ที่ฉันรู้นี่คือเธอคือนักเรียนนี่แหละ เอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วฉันจะหลบไปให้พ้นจากสายตานาย กล้าพูดมากนะ เฮ้ย ฉันไม่ให้หรอก ฮะเธอว่ายังไงนะ ได้เธอไม่ให้ฉัน งั้นก็ได้เลย โอ้ย นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย ฉันก็ผลักนายไง นายนี่มันซื่อบื้อจริงๆ เฮ้ยนั่นเธอทำบ้าอะไรของเธอนั่นน่ะ เธอยังไม่รู้อีกว่าฉันทำบ้าอะไร ก็ฉันผลัก เพื่อนยังไง ใช่ เฮ้ยนี่มันเด็กใหม่เนี่ย โอ้โหนี่เธอกล้าผลักเด็กใหม่แล้วเนี่ย นี่นายเป็นไรบ้างไหม เป็นไรไหม ฮะ โอ้โห เลือดเต็มเลย มาร่านี่เธอทำขนาดนี้เหรอเนี่ย ใช่ มาร่านี่เธอทำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ฉันไม่อยากจะเชื่อนะว่าเธอเนี่ยจะผลักเด็กใหม่ล้มจนเลือดเต็มไปหมด ฉันขอโทษ นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆฉันขอโทษจริงๆเควิน ฉันขอโทษ ว่าแต่นายชื่ออะไรเนี่ยโอ้ยฉันลืมชื่อไปหมดแล้ว ฉันเรียกแต่เควินเควิน เพราะฉันคุ้นชื่อเนี้ย นี่ นายอย่าเพิ่งตายสิ ฟื้นขึ้นมาก่อน โอ้ย ฉันขอโทษทุกคน ฉันขอโทษ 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 ฉันขอโทษจริงๆ นี่นาย เป็นไรบ้างไหม ฮะ เป็นไรมากไหม โอ้ ดีหัวใจยังเต้น ไม่เป็นไรหรอก คนเรามันให้อภัยกันได้ ขอบคุณมากนะ ว่าแต่นายชื่ออะไรเนี่ย อ๋อ ฉันชื่อโอมี่อ่ะ เธอหยุดเรียกฉันว่าเควินได้ไหม ฉันรู้สึกขัดหูยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษนะเควิน ขอโทษอีกทีนึงนะ ไม่เป็นไรหรอก แค่เนี้ย จิ๊บจิ๊บ โอ้โห โอมี่ แค่นี้จิ๊บจิ๊บอย่างนั้นเหรอ โอ้ย จิ๊บจิ๊บ ดีแล้วแหละ ที่เธอทำแบบเนี้ย หัดปรับตัวเป็นคนดีบ้าง ถ้าเธอเนี่ย โอ้ย พูดไม่ถนัดเลยมัวแต่คาบคุกกี้อยู่ ของก็รุงรังจังเลยเนี่ยฮะ โอ้ย เธอ อะไรเหรอ ฉันว่าเธอไปเอา accessory ออกบ้างนะ โอเค ฉันเอา accessory ออกแล้ว เป็นไงบ้าง โอ้ย จะปวดหัวตาย ฉันบอกให้เธอไปเอา accessory ออก ไม่ใช่เอาทรงผมออกไปด้วย เอางั้นเหรอ เอาไปเปลี่ยนแป๊บ ไปเปลี่ยนแป๊บ ไปเปลี่ยนก่อน เฮ้ย ห้องที่ฉันเคยเปลี่ยนอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย ห้องฉันเคยเปลี่ยนอยู่ไหน โอ้ย อยู่ไหน ก็จบกันไปแล้วนะทุกคนสำหรับเรื่องของเค โอ้ย ติดชื่อไปหมดแล้ว ก็จบไปแล้วนะสำหรับเรื่องของโอมี่นะ ก็อาจจะแบบจำชื่อผิดหน่อยนะทุกคนนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ